กราบเรียนท่านประธานวุฒิสภาที่เคารพครับ ผมนายแพทย์อำพลจินดาวัฒนะ สมาชิกวุฒิสภา ท่านประธานที่เคารพครับ วุฒิสภาเรา ทำงานมาสองปี ผมคิดว่าวันนี้เป็นวันที่เราได้พิจารณากลั่นกรองกฎหมาย อย่างลึกซึ้ง แล้วก็เป็นเรื่องที่มีประเด็น ทั้งลึกซึ้งและละเอียดอ่อนเป็นการกลั่นกรองกฎหมายที่ผมว่าคิดว่า เป็นครั้งที่เราพิจารณา กันอย่างมากที่สุดนะครับ บังเอิญเรื่องนี้ก็ไปมีประเด็นเรื่องของเงื่อนเวลาเข้ามา ถ้าเรากลั่นกรองกฎหมายฉบับนี้ในกระบวนการปกติ เมื่อสักครู่นี้ก่อนที่จะพิจารณาถึงเป็นรายมาตรา เราก็คงจะมีการตั้งคณะกรรมาธิการ ไปพิจารณา ซึ่งก็จะมีการพิจารณาอย่างลงลึกละเอียด และน่าจะมีการทั้งแปรยติและสงวนความเห็น กลับเข้ามาในวาระสองในสภาใหญ่และวาระสามแน่นอน ท่านประธานที่เคารพครับ อย่างไรก็ตาม วุฒิสภาได้ตัดสินใจ ใช้องค์คณะ ที่ประชุมใหญ่ เป็นกรรมาธิการเต็มคณะ พิจารณาวาระสองจนขณะนี้เรามาถึงมาตราสี่ที่จะแก้ไขมาตราสามศูนย์ห้าแล้ว ก็ผมคิดว่ามาถึงจุดนี้ ก็คล้ายๆกับว่าเราเดินมาถึง ไกลแล้ว ประเด็นก็อยู่ตรงที่ว่า แล้วจะแก้กันตรงไหนอย่างไร ซึ่งก็มีมาตรานี้มาตราเดียวแหละที่จะต้องคิดคำนึงกันอย่างหนัก ก็ผมได้ฟังเพื่อนสมาชิกได้อภิปราย ทุกท่านก็มีเหตุมีผลมีมุมมองที่แตกต่างกัน ทำให้ต้องมาชั่งน้ำหนักคิดว่าจะทำอย่างไร ขณะนี้ผมคิดว่ามีเพื่อนสมาชิกบางท่านก็มีการเสนอ ตัดบางเรื่องหรือแก้บางเรื่อง ความยุ่งยากก็จะเกิดตามมาแหละ เดี๋ยวตอนที่เราจะโหวตกันจะจะตัดจะแก้เนี่ย เราจะทำกันอย่างไร แล้วเราจะโหวตกันอย่างไร มันไม่ใช่เป็นการรับหลักการละ เพราะมันเป็นลงรายละเอียด ถ้าในกรรมาธิการก็จะไม่ยากแบบนี้ นะครับมีสงวนความเห็นมีการแก้ไขแล้วก็มาโหวตกัน แต่ตอนนี้เรากำลังทำวาระสอง คราวนี้เมื่อได้เป็นแบบนี้เนี่ยผมเองก็ต้องชั่งน้ำหนัก เมื่อสักครู่ก่อนที่จะเข้าวาระสอง ก็ได้อภิปรายให้เหตุให้ผล มองถึงเรื่องหลักการและเหตุผลไปแล้ว นะครับผมจะไม่พูดซ้ำตรงนั้น ผมคิดว่าสังคมเราพัฒนามาไกลแล้ว และจนถึงวันนี้ทั้งมิติกฎหมายศีลธรรมมิติสิทธิเสรีภาพมิติทางด้านการแพทย์และมิติความรับรู้ของสังคมนั้นชัดเจนว่าเรามาถึงจุดที่จะต้องมีการแก้ไขกฎหมาย และไม่ได้หยุดนิ่งอยู่กับที่แล้ว ท่านประธานที่เคารพครับผมจะลองเรียบเรียงความเข้าใจของผม ก่อนที่ผมจะกราบเรียนว่าก่อนลงมตินั้นผมคิดอย่างไรในมาตราตรงนี้ ผมกราบเรียนอย่างช้าๆเพื่อกราบเรียนท่านประธานและเพื่อนสมาชิกว่า เนื่องจากผมไม่ได้เป็นนักกฎหมาย ก็จะเข้าใจกฎหมายในเรื่องที่มันให้เข้าใจอย่างง่ายๆแล้วก็เอามาประกอบกับความเป็นแพทย์ประสบการณ์ที่ทำงานและมีชีวิตอยู่ในสังคม ผมขออนุญาตเริ่มต้นที่มาตราสามศูนย์หนึ่งเพื่อจะโยงมาสามศูนย์ห้านะครับจำเป็นที่ต้องไปเริ่มตรงนั้น สามศูนย์หนึ่งเดิม ห้ามทำแท้ง ก็คืออายุศูนย์สัปดาห์ ถ้าเกิดทำ ก็จะมีความผิด วิธีเขียนกฎหมายเนี่ย กฎ กฎหมายเขาก็เขียนเวลามันภาษากฎหมายเขาจะพูดทางด้านทำแล้วผิดนะครับ พอเรามาแก้มาตราสามศูนย์หนึ่ง ตรงนี้สิ่งที่เปลี่ยนไปชัดเจนก็คือว่า ถ้าอายุครรภ์ไม่ถึงสิบสองสัปดาห์ ทำได้แล้ว ไม่ผิดสมัยก่อนไม่ได้นะครับ ทำได้ไม่ผิดถ้าเกินสิบสอง สัปดาห์เขาถึงเขียนไว้ในมาตราสามศูนย์หนึ่งว่ามีความผิดอย่างนั้นอย่างนี้ คราวนี้การทำแท้งเนี่ยมันไม่ได้เกิดจากตัวผู้หญิงทำเอง เป็นส่วนใหญ่นะครับส่วนใหญ่จะต้องมีบุคคลที่สามเป็นคนทำแท้งให้ ซึ่งก็หนีไม่พ้น บุคลากรทางการแพทย์ นะครับ มาตราสาม ร้อยสองซึ่งไม่ได้แก้ เขาพูดอะไร เขาพูดไว้ว่า ถ้าคนที่ไปทำแท้งเนี่ยไปทำแท้งให้ผู้หญิงเนี่ยซึ่งแต่เดิมบอกทำไม่ได้นะครับยกเว้นกรณีที่มีเงื่อนไขเท่านั้นเองที่จะทำได้ แต่ตอนนี้ก็มีถึงอายุสิบสองและทำได้สิบสองสัปดาห์แล้วทำได้ ต้องมีแพทย์บุคลากรสาธารณสุขเข้าไปเกี่ยวข้องกับการทำแท้งแน่นอน แต่มาตราสามร้อยสองก็ยังบอกว่า ถ้าคุณไปทำแท้งแล้วเป็นอันตรายสาหัส กับผู้หญิง คุณจะมีความผิดนะ ถ้าไปทำแท้งแล้วถึงแก่ความตายนี่หนักเข้าไปใหญ่คุณจะมีความผิดตามนั้นตามนี้ เขาวางความผิดนี้ไว้กับใครก็คือคนที่ทำแท้งให้ ท่านประธานที่เคารพครับ ถ้ายิ่งเปิดมาตราสามศูนย์หนึ่งให้ทำแท้งได้ถึงอายุสิบสองสัปดาห์ ซึ่งเมื่อตอนแรกเนี่ยผมอภิปรายแล้ววันนี้ก็มีทำแท้งกันอยู่เยอะแยะนะครับแต่เราไม่พูดถึงอันนั้น เราพูดถึงตรงนี้เราเปิดสามศูนย์หนึ่งให้ทำแท้งได้ถึงสิบสองสัปดาห์ ต้องมีบุคลากรทางการแพทย์และสาธารณสุขทำแท้งให้ผู้หญิงจำนวนมากทีเดียว ถ้าพลาดไปทำให้เขาสาหัสหรือถึงแก่ความตาย ผิดหนักเลยนะครับ ดังนั้นทำไมล่ะมันถึงจะมีมาตราสี่ที่แก้มาตราสาม ศูนย์ห้า เพื่อจะปกป้องคุ้มครองผู้ประกอบวิชาชีพ ไม่ให้ตกไปอยู่ในก้าวของการที่ไปมีความผิดเพราะเขาจะต้องเป็นคนทำแท้ง ไม่เกินสิบสองปีอย่างถูกต้องตามกฎหมายซะแล้ว ดังนั้นในมาตราสามศูนย์ห้าที่แก้มาตราสี่ อันตรงนี้แหละครับ เขาก็พูดไว้ชัดเจนว่า ถ้าไปกระทำผิดมาตราสามศูนย์หนึ่งคือทำพวกที่เกินสิบสองสัปดาห์นะครับถ้าไม่เกินสิบสองสัปดาห์ไม่ผิดนะ แล้วมาตราสามศูนย์สองที่ทำแล้วพลาดไปสาหัสหรือเสียชีวิต เขาปกป้องคุ้มครองแพทย์ถ้าผมดูตามนี้เขียนไว้อย่างนี้ชัดเจน ปกป้องคุ้มครองแพทย์โดยให้ทำตามหลักเกณฑ์แพทยสภา ไม่ใช่แพทย์คนใดจบมาแล้วก็ทำตามอำเภอใจ ต้องมีหลักมีเกณฑ์ทำ ทำให้กับคนที่อายุครรภ์ไม่เกินสิบสองสัปดาห์ และอันนี้ก็ไปเขียนปกป้องไว้เกินสิบสองสัปดาห์ก็ได้ก็ด้วยก็ได้ด้วยนะครับ ถ้าทำตามหลักเกณฑ์แพทยสภาแล้วเกิด เสี่ยงชีวิตถึงถึงตะกี้ที่ผมเรียนแล้วนะครับ ถึงอันตรายสาหัสหรือถึงแก่ความตายทำถูกหลักเกณฑ์ทุกอย่างตามมาตรการมาตรฐานทุกอย่าง เขียนไว้ในวรรคหนึ่งว่า ผู้กระทำไม่มีความผิด นะครับไม่มีความผิดซึ่งก็ได้ขยายความต่อไปสี่วรรคสี่ข้อผมไม่พูดข้อห้านะครับไปทีละอัน ข้อที่หนึ่งก็คือบอกว่าถ้าทำแล้วมันจำเป็นต้องทำที่เป็นอันตรายต่อสุขภาพผู้หญิง ข้อที่สองถ้าเป็นอันตรายและความเสี่ยงต่อเด็กในในในครรภ์ ข้อที่สามผู้หญิงเขายืนยัน ต่อผู้ประกอบวิชาชีพว่าเขามีเกิดการท้องเนี่ยจากความผิดทางเพศยังไม่ต้องไปพิสูจน์อะไรเลย ข้อที่สี่ก็เขียนไว้ก็ถูกแล้วผู้หญิงเขายืนยันว่าเขาอายุครรภ์ไม่เกินสิบสองปีหมอก็ต้องตรวจไม่เกินสิบสองปีแล้วยืนยันจะหยุดยุติการตั้งครรภ์ก็คือทำแท้งก็คือสาม ศูนย์หนึ่งนั่นเองแล้วทำได้ไม่ผิดกฎหมาย การเขียนตรงนี้ก็ต้องไปทำงานภายใต้หลักเกณฑ์แพทยสภาทั้งสิ้น ท่านก็จะได้รับความคุ้มครอง ถ้ามีปัญหาอะไรตามมาตราสามศูนย์สองท่านก็จะพ้นผิด ผมเข้าใจและรับได้ในแง่ของการเขียนปกป้องไว้ ถ้าไม่เขียนตรงนี้ เปิดให้ทำถึงสิบสองสัปดาห์ พูดตามอุดมคตินะครับก็จะไม่มีแพทย์คนไหนจะไปทำให้เลยเพราะมันเสี่ยงกับมาตราสามศูนย์สองมันไม่มีอะไรร้อยเปอร์เซ็นต์ในโลกนี้ ก็จำเป็นที่ต้องเขียนเอาไว้ นะครับแล้วก็เขียนไว้ทำไมค่อนข้างหลวม ค่อนข้างหลวมเพราะว่าให้เปิดให้มันอยู่ในหลักเกณฑ์แพทยสภาแล้วเป็นเหตุเป็นผลให้ไม่ต้องไปพิสูจน์กันในชั้นศาลว่าถูกกระทำทางเพศหรือไม่เด็กเสี่ยงหรือไม่แม่เสี่ยงหรือไม่นะครับข้อสี่เนี่ยมันไม่ยากเพราะว่าพิสูจน์ได้สิบสองสัปดาห์มันสามารถคำนวณทางวิชาการได้ ผมคิดว่าสี่วงเล็บ ชัดเจนเพื่อจะช่วยปกป้อง แล้วก็สิ่งหัวใจสำคัญของเรื่องนี้คือหลักเกณฑ์แพทยสภาที่ต้องออกมาให้ทันและสอดคล้องกับความเป็นจริง แล้วถ้าไปพลาดเข้าสามร้อยสอง ไม่ผิดครับ อันนี้ผมรับได้ ประเด็นที่เพื่อนสมาชิกอภิปรายกันมากคือวงเล็บห้า วงเล็บห้านี่ต้องยอมรับว่า งอกมาจริงๆ ต้องยอมรับว่างอกมาจริงๆเนื่องจากตอนรัฐบาลเสนอนั้น อยู่ที่สิบสองสัปดาห์ แต่มีการผลักดันที่ผมเรียนในขั้นตอนอภิปรายเรื่องรับหลักการว่า ในสังคมจะมีความสุดโต่งสองด้าน ด้านที่หนึ่งถ้าศีลธรรมมาเป็นตัวตั้งบอกว่าทำไม่ได้เลยทำลายชีวิตศูนย์เลยไม่ให้ทำ แต่ในความเป็นจริงก็ทำกันอยู่ ด้านที่สองความสุดโต่งกลับกลายมาเป็นอีกด้านหนึ่ง ทำสูงสุดเลยเหมือนท่านสมาชิกพูดบางประเทศบอกว่าเสรีคือทำสูงสุดเลยในทางวิชาการแพทย์ปลอดภัยทำได้ แต่ในทางศีลธรรมในการที่จะอ้างว่าเป็นมนุษย์หรือยังมีรูปร่างหน้าตาหรือยังก็ถกเถียงกันได้เยอะครับ เหตุผลมีด้วยกันทั้งสองฝ่ายแต่ความสุดโต่งมันเกิดขึ้นมาทางด้านขวาแล้ว เมื่อเกิดขึ้นมาทางด้านขวามีพยายามจะผลักดันว่าสิบสองสัปดาห์ควรจะเป็นยี่สิบสี่สัปดาห์ แต่ในที่สุดผมก็ทราบได้ดีว่ากรรมาธิการหาสายกลางลงมาครับ บอกว่าไม่เกินยี่สิบสัปดาห์แต่ไม่ใช่ฟรีนะครับ ไม่ใช่ยี่สิบสัปดาห์มาเปลี่ยนสิบสองเป็นยี่สิบแต่สิบสองยังอยู่แต่ถ้ายี่สิบต้องไปเข้าข่ายข้อห้า คือเกินไม่เกินยี่สิบนะครับ ยืนยันยุติการตั้งครรภ์ภายหลังตรวจและได้รับคำปรึกษาทางเลือกจากผู้ประกอบวิชาชีพและผู้ประกอบวิชาชีพอื่นแล้วก็ต้องไปออกหลักเกณฑ์วิธีการที่รัฐมนตรีประกาศรัฐมนตรีประกาศอิสระไม่ได้ครับต้องมีคำแนะนำของแพทยสภาและหน่วยงานที่เกี่ยวกับกฎหมายป้องกันและแก้ปัญหาการตั้งครรภ์ในวัยรุ่นแต่ไม่ได้หมายความว่าวงเล็บนี้ข้อนี้ใช้กับการตั้งครรภ์ในวัยรุ่นนะครับ เป็นการเขียนเพื่อจะบอกว่าต้องฟังหน่วยนั้น แต่การที่จะทำแท้งไม่เกินยี่สิบนี้ สามารถทำแท้งทั้งในวัยรุ่นและคนที่มีครอบครัวแล้ววัยที่ยังเป็นวัยเจริญพันธุ์อะไรทั้งหลายที่ที่ตั้งครรภ์เมื่อเข้าเกณฑ์ตรงนี้หมายความว่าเปิดช่องให้มาอีกช่องหนึ่ง เป็นช่องที่อายุครรภ์ไม่เกินสิบสองแต่ไม่ใช่ทำง่ายๆจะต้องมีหลักมีเกณฑ์และจะต้องมีการไปรับฟังให้มันได้หลักเกณฑ์ที่มีความรอบคอบและมีความ มีความเหมาะสมไม่ได้ขยับสิบสองสัปดาห์ไปเป็นยี่สิบสัปดาห์ ผมพยายามอ่านพยายามศึกษาและติดตามมาถึงจุดนี้ ผมคิดว่าถ้ามีการตั้งคณะกรรมาธิการ ไปพิจารณาวาระสองตามที่ผมกราบเรียนตอนต้นอาจจะมีการปรับปรุงแก้ไข ให้มันเหมาะสมจะเขียนอยู่ด้วยกันและจะเขียนแยกกันและจะเขียนไงให้กระชับชัดเจน ผมคิดว่าอาจจะเกิดอย่างนั้นซึ่งก็จะต้องไปตั้งกรรมาธิการร่วมถ้าเกิดว่าวุฒิสภามีการแก้ไขซึ่งก็ต้องใช้เวลา แต่วันนี้มาถึงขั้นนี้แล้วนะครับมาถึงขั้นนี้แล้วผมจะไม่กลับไปถกแถลงว่าถ้าไม่ทันแล้วมันจะมีช่องว่างอะไรหรือไม่เพื่อนสมาชิกได้อภิปรายไปแล้ว ผมประมวลและติดตามเรื่องนี้ทั้งหมดทำความเข้าใจอย่างช้าๆกับเรื่องราวตรงนี้ถึงมาตราสี่ที่แก้ไขมาตราสามศูนย์ห้า ถึงวินาทีนี้ ผมสรุปของผมด้วยตัวเองได้ว่า โดยภาพรวม ไปได้ครับ ไม่ได้เสียหายอะไร แล้วเราหวังว่าหลักเกณฑ์แพทยสภาในวงเล็บหนึ่งของมาตราสามศูนย์ห้าใหม่ และใน วงเล็บห้าที่อยู่ข้างล่างนะครับ จะมีหลักเกณฑ์มีกฎเกณฑ์กติกาที่มาสร้างความปลอดภัยคุ้มครองสวัสดิภาพให้กับทั้งหญิงให้กับทั้งผู้คนแล้วก็ให้ทุกคนได้ปลอดภัยโดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ประกอบวิชาชีพจะได้ทำงานด้วยความสบายใจตามหลักตามเกณฑ์ตามคุณธรรมจริยธรรมวิชาชีพแล้วก็เป็นการสร้างความสงบสุขให้กับบ้านเมือง เรื่องเหล่านี้ทั้งหมดผมย้ำอีกทีครับไม่ได้ทำเพื่อไปแก้ปัญหาเสื่อมโทรมทางศีลธรรมจริยธรรมในสังคมแต่เป็นการทำเพื่อแก้ปัญหาในสิ่งที่มันเกิดจริงและก็หาทางที่จะดูแลแก้ไขให้สังคมเราไปได้ร่วมกันอย่างสงบสุขผมคิดว่าผม ถึงวินาทีนี้คิดว่ามาตราสี่ที่แก้ไขมาตราสามศูนย์ห้า รับได้ครับโดยไม่เสนอแก้ไขครับ